สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดาราหนุ่มชื่อดังฟาดลูกค้าชุดใหญ่ลั่นอย่าบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวหล่อเก่งมากความสามารถสมกับเป็นไอดอลของใครหลายๆคนจริงๆครับสำหรับฮั่นอิสริยะภัทรมานพหรือฮั่นเดอะสตาร์นอกจากเราจะได้เห็นผลงานของเขาผ่านจอแก้วมามากมายทั้งด้านร้องเพลงและการแสดงก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเขาเองได้ที่ Instagram แอท ไซน์ ฮั่น อันเดอร์สกอร์ ไอ พี เอช ที่ล่าสุดก็ได้โพสต์ข้อความฟาดเดือดถึงลูกค้ากรุณาอย่าบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวผ่าน ไอ จี Story ว่าไม่ใช่ว่าผมไม่พูดแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้นะครับกรุณาอย่าบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวนะครับไม่ได้มีการตกลงอะไรไว้ขอให้เข้าใจตรงนี้ผมอบรมสอนทีมงานทุกคนให้รู้จักการให้เกียรติลูกค้าทุกคนเสมอพูดจามีสัมมาคารวะแก้ปัญหาให้ลูกค้าทุกคนจนสุดความสามารถที่ทางเราจะทำได้คุณพี่จะซื้อของราคาทางร้านเป็นคนตั้งไม่ใช่พี่พอใจจะจ่ายเท่าไหร่พวกเราก็ต้องขายให้แล้วพอราคาไม่ได้ตามที่ตั้งใจพี่จะมาต่อว่าทีมงานไม่มีมารยาทและพาดพิงคนอื่นๆไม่ได้นะครับตอนมีของพี่ไม่พอใจสักอย่างตอนของหมดพี่จะมาเอาให้ได้ผมก็ไม่รู้ทำไงครับเพราะพี่ๆลูกค้าท่านอื่นเขาก็ทำตามข้อตกลงของทั้งผู้ขายและผู้ซื้อขอพูดประมาณนี้ละกันครับในส่วนไหนที่ทีมงานผิดพลาดพวกเราพร้อมจะปรับปรุงแต่เคสนี้ผมว่าพี่หนักไปครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ